สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวกางเกงซับในของผู้หญิงนะคะ ทางร้านของเราจะมีอยู่ไซส์เดียวนะคะ ทุกคนคือ free size ค่ะ จะสามารถยืดได้ตั้งแต่เอว24 ถึง 30 เลยนะคะทุกคนสะโพก 42 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 ค่ะ ทางร้านจะมีอยู่แค่ 2 สีคือสีดำแล้วก็สีเนื้อนะคะทุกคน นี่ยืดได้แบบนี้เลย เป็นผ้านิ่มยืดสบาย ผ้าคัตตอนผสมผ้าสเปนเด็ดนะคะ ยืดตามตัวใส่แล้วไม่ปิ้นนะคะทุกคน 1 ตัวเราจะขายอยู่แค่ตัวละ 19 บาทค่ะ ตัวละ 19 บาทแต่ ถ้าสั่ง 10 ตัวได้ราคาส่งเลยนะคะ เป็นตัวละ 17 บาทค่ะ อย่าลืมสั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อของเรานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อในเพจ Facebook คือ NB Shop นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Shopee นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ